โอ้หมดแล้วไอสัตว์เอ้ย
หมดแล้วก็ไปซื้อดิ
ซื้ออะไรกูไม่มีตังค์
โอ้ยมันแดกเบียร์ทีไรไม่เคยมีตังค์เลยนะ
มันไม่สำคัญหรอกเว้ยว่าตอนที่กูรวยอ่ะ ใครมันจะอยู่ข้างกู มันสำคัญตรงที่ว่า
เมื่อไหร่มึงจะรวย รวยแล้วออกค่าเบียร์มั้งนะไอ้สัส
แต่อย่างน้อยกูก็มีงานทำนะเว้ยเพื่อน
ก็ดีแล้วเพื่อน
มึงก็ได้ยินคำนี้ป่ะ งานคือเงินเงินคืองาน แต่ทำไปทำมา
มีแต่งานไม่มีเงินเลยนะไอ้สัส ตลกแดกอย่างนั้นไงสัสไปหาซื้อเบียร์นู่นไป
ประเทศไทยมีกี่จังหวัด
เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
เจ็ดสิบหก
ทำไมมีเจ็ดสิบหก
อ้าวก็ไม่มีตังค์ ก็กูก็บอกอยู่ว่ากูไม่มีตังค์มึงนั่นแหละออก
อ่าวนั่นคงต้องเหลือเจ็ดสิบห้าแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวไม่มีเลย
อ่ะเลิก